สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผมโม Chaichana Pholyieam นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ กู้รหัสผ่านจากเจ้าตัว WordPress นะครับ สำหรับวันนี้ครับมีน้องคนหนึ่งทักผมมานะครับว่า จำชื่อแล้วก็รหัสผ่าน นะครับ เข้าไปหน้าควบคุมของ WordPress ไม่ได้ นะครับวันนี้ผมก็มีวิธีการมาแนะนำง่ายๆนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่หน้าล็อกอินนะครับ อของเจ้าตัว WordPress นะครับ ถ้าใครยังไม่ ไม่เข้ามาหน้านี้ก็สามารถนะครับ พิมพ์ชื่อนะครับเว็บไซต์ของเรานะครับ ที่เราอัปโหลดขึ้นไปแล้วก็ตามด้วย slash นะครับ แล้วก็ wp ขีด login php นะครับ ในกรณีนะครับที่เพื่อนๆนะครับจำ รหัสผ่านไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็ ก็มาคลิกที่ จำรหัสผ่านไม่ได้นะเพื่อนๆก็ติ๊กเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ WordPress ก็จะให้เราใส่ ชื่อผู้ใช้หรือว่าอีเมลนะครับ ตรงนี้ในกรณีที่ จำชื่อเข้าใช้ไม่ได้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ใส่เป็นอีเมลนะครับ ผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ เพื่อนๆก็ใส่อีเมลของเพื่อนๆนะครับ ลงไปในช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ ขอรหัสผ่านใหม่นะครับ ลองใส่ให้ดูเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาเพื่อนๆก็ คลิกนะครับขอ รหัสผ่านใหม่นะครับ อ่าตอนนี้ผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปในตรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ WordPress ก็จะส่งนะครับ นี่นะครับส่งชื่อผู้ใช้นะครับ อ่า WordPress ก็จะส่ง ข้อความมาถึงเราก็จะมีชื่อผู้ใช้นะครับตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ใส่ชื่อผู้ใช้เข้าไปแล้วก็ รหัสผ่านนะฮะตัวนี้นะครับเข้าไป รหัสผ่านตัวนี้เพื่อนๆก็ สามารถนะครับ เปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ก็เป็นว่านะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการ กู้รหัสผ่านหรือว่าชื่อเข้าใช้ของ WordPress นะครับที่เพื่อนๆลืมหรือว่าจำไม่ได้นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปของผมครับสวัสดีครับ